ไม่จนอีกต่อไป ถ้าเริ่มต้นทำสิ่งนี้ในปี 2024 ครับ สิ่งที่บิล เกตส์แนะนำให้ท่านทำในปี 2024 แล้วท่านจะรวยครับ 10 สิ่งมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ทุกท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้ได้นะครับ คนไหนกดติดตามก็ขอให้รวย ขอให้รวยนะครับ และท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านกันเลยทีเดียวครับ บิล เกตส์แนะนำครับ 10 สิ่งที่ทำในปี 2024 แล้วคุณจะรวยครับ ในโลกที่กำลังเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ บิล เกตส์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft ได้ให้คำแนะนำที่มีค่าเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำในปี 2024 ครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง และนี่ก็คือ 10 สิ่งที่บิล เกตส์แนะนำนะครับ อย่างที่ 1 ครับ เรียนรู้และปรับตัวเข้ากับ AI ครับ การเรียนรู้และการปรับตัวเข้ากับ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นั้น คือการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตในทุกๆด้านของชีวิตในการทำงาน AI ครับไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน แต่ยังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิด ตัดสินใจและแก้ไขปัญหาครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับ AI และการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีหมายถึงการเข้าใจว่า AI เนี่ยสามารถช่วยเราในด้านใดบ้าง การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อทำงานร่วมกับ AI การเปลี่ยนแปลงกระบวนการการทำงานเพื่อให้เหมาะสมกับการทำงานร่วมกับเจ้าตัว AI นั่นเอง อย่างที่ 2 ครับ เมื่อเราเรียนรู้แล้วก็คือการใช้ประโยชน์จากผู้ช่วย AI ครับ ผู้ช่วยส่วนตัวที่จะช่วยขับเคลื่อนด้วยตัว AI ครับ จะเป็นเครื่องมือที่มีค่าในการจัดงาน แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตครับ ผู้ช่วยเหล่านี้ครับสามารถช่วยจัดการกับงานที่ซ้ำซากและเวลาที่ใช้ในการจัดการเกี่ยวกับข้อมูลครับทำให้เรามีเวลามากขึ้นสำหรับงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์และตัดสินใจที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับผู้ช่วย AI ยังช่วยวิเคราะห์ข้อมูลและให้ข้อเสนอแนะที่มีค่าทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในเวลาที่รวดเร็วขึ้นเช่นกันครับ ข้อ 3 ครับ สร้างนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะฮะจากเจ้าตัว AI การใช้ AI เพื่อเร่งการค้นพบและการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆครับในธุรกิจของคุณเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ AI ครับสามารถช่วยวิเคราะห์แนวโน้ม การคาดการณ์ผลลัพธ์ และการสร้างโซลูชันที่เป็นนวัตกรรม การใช้ AI เพื่อสนับสนุนกระบวนการคิดสร้างสรรค์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีความได้เปรียบในตลาดมากยิ่งขึ้น ข้อ 4 ครับ เข้าถึง AI สำหรับทุกๆคนนะฮะ เจ้าตัว AI เนี่ย มันมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการติดตามแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการเข้าถึงนะครับ AI ครับที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ของประชากรนะทั่วไปนะครับหมายถึงการเข้าใจการใช้ประโยชน์จากเจ้าตัว AI ที่กำลังพัฒนาและกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเราเหมือนสมาร์ทโฟนในปัจจุบันนะครับ การเข้าถึง AI ไม่เพียงแต่ จำกัดอยู่ที่ธุรกิจขนาดใหญ่หรืออุตสาหกรรมเทคโนโลยีเท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงธุรกิจขนาดเล็กการศึกษาและแม้กระทั่งการใช้งานในชีวิตปัจจุบันส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่กำลังมาเราก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ ข้อ 5 ครับออกแบบ AI ให้เหมาะสมกับผู้ใช้กรณีที่เราเป็นผู้พัฒนานะครับการสร้างหรือการใช้ AI ที่ออกแบบมา เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้และเป็นมิตรกับผู้ใช้หมายถึงการพัฒนาหรือการเลือกใช้ AI ที่เข้าใจและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างแม่นยำ การออกแบบ AI ที่เน้นผู้ใช้หมายถึงการสร้างระบบที่ใช้งานง่าย ให้ ผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้องและสามารถปรับตัว เข้ากับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงได้ นอกจากนี้ครับการออกแบบ AI ที่เน้นผู้ใช้ ให้แน่ใจนะครับว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ครับสามารถเข้าถึงและใช้งานได้ทุกคน ไม่ว่าจะมีทักษะ หรือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมากน้อยขนาดใดนะครับก็คือเอาเป็นว่าคนที่มีความรู้น้อยที่สุดก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ข้อ 6 ครับติดตามและปรับตัวตามเทรนด์ของตัว AI ครับ การติดตามการพัฒนาล่าสุดของ AI ครับและการ ปรับกลยุทธ์ของคุณเนี่ยให้เข้ากับเทรนด์เหล่านี้ครับเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะรักษาความเป็นผู้นำและ ความสามารถในการแข่งขันในตลาดครับการเข้าใจและการปรับตัวตามเทรนด์ของ AI ครับหมายถึง การเข้าใจกับการพัฒนาใหม่ๆการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI ครับในวิธีการสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ การปรับปรุงกระบวนการการทำงานและผลิตภัณฑ์ของคุณ เพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีล่าสุดด้วย ข้อ 7 ครับใช้ AI เนี่ยเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาครับการใช้ AI ช่วยในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนและเร่งตัดสินใจเป็นการใช้ประโยชน์จากความสามารถของ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ และค้นหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมนะฮะ AI ครับสามารถช่วยเราแก้ไขปัญหาจากมุมมองที่แตกต่างและโซลูชันที่อาจไม่เคยมีการคิดถึงมาก่อน ทำให้กระบวนการการตัดสินใจเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ข้อ 8 ครับทักษะใหม่ๆเกี่ยวกับเจ้าตัว AI ครับการมีทักษะการทำงานร่วมกับตัว AI ครับจะเป็นสิ่งสำคัญในอนาคต นี่หมายถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของ AI การพัฒนาทักษะ ในการวิเคราะห์และการตีความข้อมูลที่ AI สร้างขึ้น และการเรียนรู้วิธีการใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานของคุณ การมีทักษะเหล่านี้ครับจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จาก AI ได้อย่างเต็มที่ และนำเทคโนโลยีเหล่านี้ครับไปใช้พัฒนาต่อยอดธุรกิจของคุณนะครับ ข้อ 9 ครับ เข้าใจและใช้ประโยชน์จากข้อมูล การใช้ AI เพื่อวิเคราะห์ และใช้ประโยชน์จากข้อมูลในการตัดสินใจทางธุรกิจ เป็นการใช้ประโยชน์จากความสามารถของ AI ในการประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ การใช้ข้อมูลที่ได้จาก AI ในการตัดสินใจทางธุรกิจจะช่วยคุณสามารถทำการตัดสินใจที่มีข้อมูลเชิงลึก และเป็นข้อมูลที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นเนาะ และข้อสุดท้ายครับ ข้อ 10 ถ้าคุณอยากจะรวยเนาะ ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง การยอมรับและเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ AI นำมา ในชีวิตของเราทุกๆด้านของชีวิต ส่วนตัวและในเรื่องของตัวธุรกิจครับ เป็นการเตรียมการสำหรับอนาคตครับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครับ อาจรวมถึงการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน การเปลี่ยนแปลงในความต้องการของตลาด และการเปลี่ยนแปลงวิธีการมองโลกใหม่ๆ การเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครับ จะช่วยให้คุณสามารถปรับตัวและใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ครับ การปฏิบัตินะ ตามคำแนะนำเหล่านี้จากบิล เกตส์ในปี 2024 ครับ อาจจะไม่ได้รับประกันนะครับว่าคุณจะรวยขึ้นทันทีเนาะ แต่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ และสร้างความมั่งคั่งในยุคของทุกเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ตัว AI มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe ครับ ใครกด Subscribe ขอให้รวย ขอให้รวยครับ ใครกดกระดิ่งนะ ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านด้วยครับ